เครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองต่อเข้ากับระบบจริงนะครับ ต่อเข้ากับปั๊มโยกน้ำมันนะครับ ซึ่งตอนนี้รักษาแรงดันไว้ที่ สามพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ อันนี้ของหัวฉีดนาวาร่านะครับ นาวาร่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อ่าลองสตาร์ทเครื่องครับ อ่า อันนี้คือหัวฉีดที่มันทำงานนะครับ เดี๋ยวปรับความเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ อ่า เดี๋ยวจะปรับไปที่ หนึ่งพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ อ่า สังเกตนะครับ ปั๊มโยกตัวนี้แรงดันจะไม่ตกนะครับ เพราะว่าเราล็อกแรงดัน มันมีตัวล็อกแรงดันไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวปรับความเร็วไปที่ สี่พันแปดร้อย รอบนะครับ อ่า นะครับ ทำงานสมบูรณ์แบบนะครับ เต็มประสิทธิภาพ